สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องน้องพรพระบ้านอีกเช่นเคยเลยนะจ๊ะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบหก กันแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะจ๊ะว่าวันนี้น้องพรจะได้อะไรมาบ้างเนาะ สวัสดีวันหยุดพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเนาะ ไม่ได้ทำธุระที่ไหนก็ฝากดูไลค์ กดไลค์ ชมไลค์ กดถูกใจ กดแชร์ให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพร น้องพรจะได้หาพระใหม่ๆมาทำคลิปวิดีโอให้พี่ๆได้ชมกันนะจ๊ะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่สนใจหรือว่าชอบสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ พี่ๆที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะจ๊ะว่าวันนี้น้องพรจะได้อะไรมาบ้างเนาะ เริ่มกันเลยที่รายการที่หนึ่งเลยนะจ๊ะ รายการแรกจะเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ทิมเลี่ยมพลาสติกเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นรูปถ่ายหลวงปู่ทิมเลี่ยมพลาสติกเก่าเนาะ เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดที่ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านเนาะ รับชมคลิปน้องพรด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องพรด้วยนะจ๊ะรายการที่หนึ่งก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเลี่ยมพลาสติกเก่าเนาะ รายการที่สองจ้ะ รายการที่สองก็จะเป็นเบี้ย เบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นเบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจหรือว่าชอบสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆจ๋า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ อันนี้จะสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ ต่อไปรายการที่สามจ้า รายการที่สามเป็นราหูงาแกะนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ราหูงาแกะเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ ถ้ารูปไม่ชัดอย่างไรก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ โทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องพรก็จะแอดไลน์และส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะ รายการที่สามก็จะเป็นราหูงาแกะนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ราหูงาแกะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ รับชมรูปเพิ่มเติมหรือว่าขอรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะต่อไปเป็นรายการที่สี่จ้ะพี่ๆจ๋า รายการที่สี่นะจ๊ะ จะเป็นพระเนื้อดินเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นพระเนื้อดินเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะจ๊ะพี่ๆนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะจ๊ะ เลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่เลี่ยมเงินนะจ๊ะ รายการที่สี่นะจ๊ะพี่จ๋ารายการที่สี่เป็นพระเนื้อดินเลี่ยมเงิน ต่อไปรายการที่ห้าจ้ะพี่พี่จ๋ารายการที่ห้านะจ๊ะ อ่าอันนี้น้องพรก็ไม่ทราบว่าที่ไหนเนาะน้องพรขออนุญาตเรียกว่าพระเลี่ยมเงินแล้วกันนะจ๊ะรายการที่ห้าเป็นพระเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่พี่จ๋า เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะน้องพรก็ได้มาแบบนี้เลยนะ รายการที่หกจ้ารายการที่หกจะเป็นเขี้ยวเสือแกะนะคะพี่พี่จ๋าเขี้ยวเสือแกะกระเช้าเงินนะจ๊ะน้องพรก็ได้มาแบบนี้เลยนะ รายการที่หกจ้ะต่อไปเป็นรายการที่ เจ็ดเลยนะจ๊ะรายการที่เจ็ดเป็นสิงงาแกะนะจ๊ะพี่พี่จ๋าเป็นสิงงาแกะเก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจชอบหรือว่ารู้เนาะรู้ว่าเป็นพระอะไรหลวงพ่ออะไรสนใจอยากเช่าบูชาก็สามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้านะจ๊ะพี่ๆจ๋า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้านะจ๊ะพี่ๆเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะหรือว่าพี่ๆท่านใดที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เนาะน้องพรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจชอบนะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องพรได้เลยนะ ราคาไม่แพงนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาไม่แพงนะจ๊ะราคาแบ่งปันเนาะพระสวยๆราคาแบ่งปันนะจ๊ะพี่จ๋าพระสวยๆราคาแบ่งปันนะจ๊ะ ต่อไปนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นรายการที่แปดจ้ารายการที่แปดก็จะเป็นพระเนื้อเงินลงยานะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระเนื้อเงินลงยาเลี่ยมเงินน้องพรก็ได้มาเก่าๆสวยๆแบบเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นพระเนื้อเงินลงยาลายธงชาติเนาะเลี่ยมเงินจ้า พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนหรือว่าชอบองค์ไหนก็สามารถถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า จ้า เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ เนาะเป็นเบอร์เดียวกันจ้า อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะจ๊ะพี่ๆ ด้านหน้าเนาะก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ รายการที่แปดนะจ๊ะเป็นพระเนื้อเงินลายธงชาติเลี่ยมเงินเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยจ้า ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะจ๊ะ รายการที่เก้า อันนี้ก็จะเป็นพระหลวงปู่พวงเลี่ยมเงินนะจ๊ะ พระหลวงปู่พวงวัดหนองกระโดนเลี่ยมเงินนะจ๊ะ บางองค์น้องพรอาจจะรู้ชื่อบ้างไม่รู้ชื่อบ้างต้องขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะจ๊ะ ชัดๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเลี่ยมเงินพร้อมใช้เลยนะจ๊ะหลวงพ่อพวงเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวัดหนองกระโดนะจ๊ะ หลวงพ่อพวงเลี่ยมเงินวัดหนองกระโดนะจ๊ะรายการที่เก้าจ้าก็จะประมาณนี้เลย รายการที่สิบจ้ะพี่ๆจ๋ารายการที่สิบนะจ๊ะ รายการที่สิบก็จะเป็นเครื่องรางไม้แกะเก่าเป็นรูปนางกวักนะจ๊ะพี่ๆจ๋าไม้แกะเก่าเป็นรูปนางกวักเนาะน้องพรไม่รู้ว่าที่ไหนน้องพรไม่ทราบที่นะจ๊ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะเผื่อมีพี่ท่านใดรู้หรือว่าชอบอยากเช่าบูชาก็สามารถโทรหรือว่าทักไลน์น้องพรมาได้เลยนะจ๊ะขอรูปเพิ่มเติมหน่อยอะไรแบบนี้นะจ๊ะทักเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะจ๊ะพี่ทักเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะเป็นนางกวักไม้เก่าแกะนะจ๊ะพี่ๆจ๋านางกวักไม้เก่าแกะนะจ๊ะก็จะประมาณนี้เลยด้านล่างก็จะประมาณนี้นะน้องพลอยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะจ๊ะพี่ๆจ๋าด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะสวยนะจ๊ะค้าขายนะจ๊ะสวยๆเลยจ้าต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบจ้าสิบเอ็ดสิสิบเอ็ดรายการที่สิบเอ็ดก็จะเป็นพระปิดตาไม้ไม้ไม้แกะเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพระปิดตาไม้แกะเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านล่างก็จะประมาณนี้เลยจ้ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยจ้า รายการที่สิบสองจ้ารายการที่สิบสองจะเป็น เหรียญหลวงพ่อเดิมเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพระเหรียญหลวงพ่อเดิมเลี่ยมเงินนะจ๊ะ น้องพรก็ได้มาแบบเก่าๆสึกๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าได้มาแบบไหนน้องพรก็ <laughs> ไปแบบนั้นเลยเนาะน้องพรก็ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รูปภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะจ๊ะเพราะว่า เหมือนเหรียญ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 เขาเก่าอ่ะ อาจจะส่องไม่ค่อยชัดแต่ถ้าเกิดว่าขอรูปเพิ่มเติมน้องพรก็จะพยายามถ่ายให้ชัดๆที่สุดเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่สิบสองจ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเลี่ยมเงินจ้ะรายการที่สิบสองนะจ๊ะ รายการที่สิบสามจ้ะรายการที่สิบสามเป็นพระขุนแผนคู่เลี่ยมเงินนะจ๊ะเป็นพระขุนแผน คู่เลี่ยมเงินเลยนะจ๊ะ น้องพรก็ได้มาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะเป็นคู่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ เลี่ยมเงินพร้อมใช้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเลี่ยมเงินของพร้อมใช้เลยจะซื้อเป็นของขวัญหรือว่าของฝากเก็บสะสมได้นะจ๊ะน้องพรแบ่งปันในราคาเบาๆราคาไม่แพงเนาะราคาจับต้องได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเผื่อพี่ๆพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้านะจ๊ะพี่ๆจ๋าศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้านะจ๊ะพี่ๆจ๋าอันนี้จะเป็นภาพด้านหน้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะ สิบสี่รายการที่สิบสี่จ้าเป็นเขี้ยวเสือแกะเลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเลี่ยมเก่าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงเพราะว่าน้องจะอยู่ในกรอบอาจจะมัวเนาะรูปภาพอาจจะไม่ชัดยังไงก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ เผื่อชอบหรือว่าสนใจชิ้นไหนองค์ไหนนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยจ้ะทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ รายการที่สิบสี่จ้ะ เขี้ยวเสือแกะนะจ๊ะ รายการที่สิบห้าจ้ะ รายการที่สิบห้าเป็นพระหลวงปู่ศุข เป็นพระหลวงปู่ศุขเลี่ยมเงินหน้านาคนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพระหลวงปู่ศุขเลี่ยมเงินหน้านาคนะจ๊ะ รายการที่สิบห้าจ้า เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะจ๊ะแบบนี้เลย รายการที่สิบห้านะจ๊ะเป็นพระหลวงปู่ศุขเลี่ยมเงินหน้านาคนะจ๊ะพี่จ๋ารายการที่สิบห้าเป็นพระหลวงปู่ศุขเลี่ยมเงินหน้านาคนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ต่อไปรายการที่สิบหกจ้ะพี่พี่จ๋ารายการที่สิบหกจะเป็นพระเนื้อเงินนะจ๊ะเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะเป็นพระเนื้อเงินเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะพี่ๆนะด้านหน้าก็จะเก่าๆแบบนี้เลยส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะเผื่อมีพี่ๆท่านใดชอบและสนใจนะจ๊ะ ราคาเบาๆราคาน่ารักนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาน่ารักนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่สิบหกนะจ๊ะพี่ๆรายการที่สิบหกนะจ๊ะ รายการที่สิบหกจ้า ต่อไปจะรายการที่สิบเจ็ดรายการสุดท้ายเป็นประคำมือหลวงปู่ศุขนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะเป็นประคำมือหลวงปู่ศุขจ้ะพี่ๆจ๋า นานๆน้องพรจะได้มานะจ๊ะครั้งแรกเลยน้องพรได้มาเนี่ยเพราะปกติน้องพรก็ไม่ได้มาเนาะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบเนาะตอนนี้เจออะไรก็เอามาหมดเลยค่ะเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจและชอบเนาะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจตามหาหรือว่าชอบเนาะสามารถเช่าบูชาได้เลยนะจ๊ะน้องพรเปิดราคาแบ่งปันนะราคาน่ารักเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะพี่ๆที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆจ๋า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยจ้ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดสิบหกนะจ๊ะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจหรือว่าชอบน้องพรก็ฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะจ๊ะสำหรับ อี พี ที่เจ็ดสิบหกก็จะมีประมาณนี้เลยนะจ๊ะ น้องพรต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี พี่ๆทุกๆท่านเลยนะจ๊ะที่น่ารัก อุดหนุนน้องพรทุกคลิปทุก อี พี เลยน้องพรต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีจ้า